สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมหน้างานนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ หน้างานวันนี้นะคะจะเป็นบ้านทรงปั้นหยาหลังคาสองชั้นนะคะ ความสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนนะคะ ขนาดความกว้างของตัวบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่สิบเอ็ดเมตร ความยาวหรือว่าความลึกนะคะ ลึกไปที่เก้าเมตรเจ็ดสิบนะคะ บ้านหลังนี้ความสูงเสาอยู่ที่เก้าสิบเซนนะคะ บันไดสามขั้น นี่ค่ะ ลูกค้ามาตั้งไว้ในสวนนะคะ อันนี้ซุ้มศาลาจะเกาะอยู่ด้านข้างตัวบ้านนะคะ นี่ค่ะ หลังคาจะเป็นทรงปั้นหยาหลังคาสองชั้นนะคะ งานหลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่ของ เอส ซี จี มาพร้อมกับฟอยล์กันความร้อนนะคะ โครงสร้างหลังคาด้านบนเราจะเดินท่อน้ำยาฉีดปลวกไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ งานไม้นะคะ ไม้พื้นจะเป็นมะค่าประดู่ไม้แดงไม้เต็ง ฝาและฝ้ารอบนอกนะคะ จะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงทั้งหมด ส่วนงานฝาและฝ้าภายในจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ นี่ค่ะ สีธรรมชาตินะคะของไม้มะค่าประดู่ไม้แดง ผนังลูกค้าเลือกเป็นสีกึ่งเงากึ่งด้านนะคะ ความสูงเสาอยู่ที่เก้าสิบเซนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เก็บงานสี เก็บงานไม้เรียบร้อยนะคะ เราส่งมอบบ้านกันนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยโดยรวมอยู่ที่เจ็ดสิบแปดตารางเมตรนะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณคุณภูมิพัฒน์ด้วยนะคะ ลูกค้าใจดีที่ไว้ใจสั่งทำบ้านนกดาวกับร้านเก็บตะวันบ้านนกดาว บันไดนะคะ บันไดห้าขั้นนะคะ นี่ค่ะ บันไดก็เป็นงานไม้มะค่าประดู่ไม้แดงนะคะ งานพื้นก็จะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงนะคะ สำหรับงานระเบียงหน้า อันนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูเทอร์เรสรอบๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มศาลานะคะ นี่นะคะ มีม้านั่งให้นะคะ ตรงระเบียงด้านหน้านะคะ มีประตูให้นะคะ ประตูขึ้นมาจากบันไดก็จะมีประตู นี่นะคะ ห้องโถงกว้างนะคะ กว้างอยู่ที่สามเมตร ความยาวหรือว่าความลึกนะคะ ลึกไปที่เจ็ดเมตรสามสิบ งานหน้าต่างจะเป็นบานสไลด์นะคะ นี่ค่ะ ไม้สวยมากนะคะ งานของร้านเก็บตะวันบ้านนกดาวเราจะเน้นคุณภาพไม้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ สามคูณสอง กูซีเมนต์บอร์ดไว้ให้นะคะ ลูกค้าปูกระเบื้องเอง สุขภัณฑ์ลูกค้าทำเอง ส่วนภายในเราจะเดินสายไฟตามจุดไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะคะ หลังนี้จะมีห้องนอนเดียวนะคะ นี่นะคะ งานพื้นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงไม้เต็ง ห้องนอนใหญ่ห้องนอนเดียวนะคะ ห้องนอนก็กว้างอยู่ที่สามเมตรลึกไปเจ็ดเมตรสามสิบนะคะ นี่นะคะ ความเงางามของพื้นนะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมค่ะ จริงๆแปลนภายในลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ต้องการสองห้องนอน ลูกค้าก็สามารถกันห้องเพิ่มได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยอยู่ที่เจ็ดสิบหกตารางเมตรนะคะ งานผนังรอบนอกอันนี้จะเป็นงานเฟี้ยมนะคะสำหรับประ ประตูด้านหน้านะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเฟี้ยมพับนะคะ เป็นบานบานพับนะคะเนี่ยค่ะ จะเปิดได้โอเพนนะคะ เปิดได้สุด นี่นะคะ ความโล่งนะคะ เข้ามาแล้วรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะ อันนี้เป็นภาพมุมต่างๆของตัวบ้านนะคะ ที่เรามาติดตั้งส่งมอบให้ลูกค้านะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ inbox มาในเพจ Facebook เก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์หรือว่า inbox มาใน YouTube ได้นะคะ นี่ค่ะ งานไม้มะค่าประดู่ไม้แดงไม้เต็งนะคะ งานไม้เนื้อแข็งนะ นี่ค่ะ สวยนะคะ สีธรรมชาติของไม้มะค่าประดู่ไม้แดงนะคะ งานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์เราจะเน้นคุณภาพไม้นะคะ ค่ะ ถ้าใครผ่านมานครสวรรค์นะคะ มาเที่ยวทางภาคเหนือนะคะ แวะชมงานบ้านตัวอย่างที่ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ได้นะคะ ฝากผลงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะคะ สวัสดี